สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่
Dog Film Channel
Dog Film Channel นะครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ปักใต้บ้านเราครับอ้าวคุณแม่แม่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
คุณแม่พร้อมนะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราดูจากแผนที่นะครับ ดูจากแผนที่นี่นะครับ ถ้าเราไปใต้ถ้าเรากลับทางพระราม2นะครับ เราก็จะเจอรถติดมากมายเลยใช่ไหมครับคุณหยกกี้
ใช่
วันนี้เราจะไปเส้นทางเลี่ยงนะครับไปทางนครปฐมราชบุรี เดี๋ยวเราไปดูว่าเส้นทางนี้รถจะติดไหมครับนะตอนนี้เวลากี่โมงเอ่ย 7:30 นะครับ 7:32 เดี๋ยวเราไปดูว่าแยกวังมะนาวเนี่ยสู่ภาคใต้เนี่ยเราใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันโอเคนะครับแต่พร้อมแล้วไปชมกันครับไป
ครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวในช่วงหยุดยาว 4 วัน ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ผมออกเดินทางตอนเช้าวันที่ 25 เลยครับ ซึ่งเป็นวันแรกของการหยุดยาว แน่นอนว่ารถต้องติดสุดๆเลยครับ และเส้นทางที่ผมกลับใต้ทุกครั้งก็คือพระราม2 ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ก่อสร้างทางพอดี ซึ่งปกติถนนเส้นนี้ก็ก่อสร้างเรื่อยๆอยู่แล้วครับ บวกกับวันหยุดยาวถนนเส้นนี้จึงติดหนักมาก ดังนั้นผมจึงเลี่ยงไปใช้เส้นทางนครปฐมวิ่งตามถนนหมายเลข 4 ไปที่บ้านเพ และเข้าไปที่ราชบุรีออกวังมะนาวครับ
ขณะนี้เราอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีนะครับ เส้นนี้เราก็จะไปสู่นครปฐมนะครับ ก็การจราจรก็ค่อนข้างติดนะครับ แต่ก็ยังพอขยับได้นะครับ ก็โอเคนะครับ จากเมื่อกี้มาตรงนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าพระราม2แหละนะครับ พระราม2ตอนนี้น่าจะติดแงกเลยนะครับ แต่นี่ก็ยังพอเคลื่อนตัวได้บ้าง ยังไม่ถึงกับ ติดสนิทนะครับ ยังพอไปได้บ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ครับ ตอนนี้เราเข้าสู่นครปฐมแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างโล่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้โล่งมากนะ แต่ก็วิ่งได้อะนะครับ ความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ติดบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ต้องบอกว่าวันนี้มันเป็นติดกับวันหยุดยาว 4 วันน่ะ แล้ววันนี้วันแรกนะครับ คนก็จะแห่กลับกัน นะ แต่ว่าเส้นทางเนี้ยถือว่าโอเคนะครับ ในตอนนี้รู้สึกโอเค เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆก่อน แต่ว่าถ้าดูจาก Google Map เนี่ยเราผ่านช่วงที่ติดหมดแล้ว นะครับ คราวนี้ก็จะวิ่งในระดับนี้อันนี้ความไวกับประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เส้นทางโล่งมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกว่าไปเพชรบุรีเป็นระยะระยะเลยนะครับ ก็การจราจรคล่องตัวมากนะครับ ขับได้ถึง 90 และ 100 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในนครปฐมนะครับ แต่ว่าเป็นเส้นที่ไม่ได้เข้าตัวเมืองนะครับ ก็วิ่งตามถนนหมายเลข 4 นะ ครับตอนนี้เราเข้าสู่ราชบุรีแล้วนะครับ เลยอำเภอโพธารามมาแล้วนะครับแต่เราไม่ได้เข้าโพธารามนะเรามาทางเส้นตรงนะครับเส้น ถนนหมายเลข4นะครับก็โล่งนะครับการจราจรโล่งมากนะครับก็คล่องตัวนะโอเคเลยนะครับมาทางนี้ลองดูทางครับดูทาง อาจจะติดบ้างเล็กน้อยนะแต่เมื่อกี้ขับมาก็โล่งมาตลอด80 100หนึ่งนี่ขับได้โอเคเลย ตอนนี้เราก็เข้าสู่วังมะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางที่หลีกเลี่ยงนะครับ ก็ รถคล่องตัวนะใช้เวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมง 40 กว่านาทีนะครับก็คล่องตัวนะครับคล่องตัวถือว่าคล่องตัวพอสมควรเทศกาลเนี่ยควรใช้ทางนี้เลยเพราะว่าพระราม2ตอนนี้มันไปมากๆแถมทำถนนอีกต่างหาก นะครับโอเคนะครับจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปครับ